โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อกล้วยนะคะ อายุ สามสิบเอ็ด นะคะ ก็มาทำเอ่อตากับจมูกที่ธีรพรนะคะ ได้ประมาณ สิบสี่ วันแล้วค่ะ ทำตากับหมอขันติค่ะ ส่วนจมูกนี่ทำกับหมอหวานค่ะ ก็ตั้งแต่วันแรกที่ทำเลยค่ะ ก็คือ ตั้งแต่ตอนฉีดยาชาเลยก็เราก็รู้สึกว่าไม่เจ็บเลย เพราะว่าตอนแรกที่ก่อนมาทำอะก็คือกังวลเหมือนกันตื่นเต้น เพราะว่าไปถามเพื่อนที่เคยทำมา แต่ว่าจากที่อื่นนะคะ เขาก็จะบอกว่าเออมันจะเจ็บตอนฉีดยาชานะอะไรเงี้ย แต่พอเรามาทำที่ธีรพรคลินิกเนี่ยค่ะ ก็พอพอได้ทำจริงๆ คือตั้งแต่ตอนฉีดยาชาก็ไม่เจ็บ ไม่ได้เจ็บเหมือนที่เรากลัวอะไรเงี้ยค่ะ แล้วพอทำเสร็จก็ตั้งแต่วันแรกก็ไม่ได้ค่อยบวมแล้วก็ไม่ช้ำมากค่ะ อย่างที่เราคิด ก็โอเคนะคะ ชอบ เพราะว่าอย่างที่เพื่อนให้เพื่อนดูหรือว่าส่งรูปไปให้เพื่อนอัปเดตทุกวันอะไรเงี้ยค่ะ เพื่อนก็จะบอกว่าเอ้ยตามีชั้นแล้วสวยขึ้นนะ ตาหวานขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ ส่วนจมูกเนี่ยทุกคนก็จะบอกว่าดูธรรมชาติมากอะไรเงี้ย เหมือนอย่างอย่างที่เราต้องการเลย คือเราอยากได้แบบแนวธรรมชาติอะไรเงี้ยค่ะ แฮปปี้ค่ะ ชอบเลยค่ะ ก็รู้สึกว่ามั่นใจขึ้นค่ะ ก่อนหน้าก็คือเออเราจะมีปัญหาเรื่องที่แบบหนังตาเราตกอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ชั้นเราเป็นคนมีชั้นตานะคะ แต่ว่าพอหนังตาตกแล้วชั้นมันจะไม่ชัดอะไรเงี้ยค่ะ แต่พอทำไปปุ๊บแล้วพอหนังตาชั้นมันชัดขึ้นอะไรเงี้ย มันก็จะรู้สึกว่าตาเราหวานขึ้น แล้วก็ดูแบบมีแบบตาโตขึ้นค่ะ ส่วนจมูกเนี่ยเราจะเป็นคนที่แบบไม่มีสันตรงจมูกอะค่ะ แล้วพอเราเสริมเข้าไปเนี่ยมันทำให้รู้สึกว่าเอ้ยหน้าเราดูแบบมีเชฟมีมิติขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ เวลาถ่ายรูป ส่วนจมูกเนี่ยค่ะ เราจะเป็นคนแบบไม่มีตรงสันนะคะ พอเราเสริมเราก็จะทำให้เรารู้สึกว่าหน้าเราดูมีเชฟมีมิติขึ้นค่ะ
อ๋ออันนี้คือจมูกอะไรครับ
จมูกไปทำเป็นซิลิโคนค่ะ ใช่ค่ะซิลิโคนอย่างเดียวค่ะอยากทำเองค่ะ ก็คือตอนแรกที่มาปรึกษาคุณหมอที่นี่ก่อนก็คือเขาก็เรามาปรึกษาแค่เฉพาะตา แต่คุณหมอบอกว่าให้ทำจมูกไปด้วยไหมมันจะได้ balance กันแล้วหน้าเราจะได้ดูแบบว่ามีมิติขึ้น มันก็จะดูสวยขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็พอคุณหมอเออตอนปรึกษาเขาก็พยายามยกจมูกให้ดูแล้วเรารู้สึกว่าเออหน้ามันเราก็ดูสวยขึ้นอะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยสนใจ
อ๋อ
ก็เลยให้คุณหมอทำวันเดียวกันนัดพร้อมกันเลยค่ะ
ก็คือทำทำตาเสร็จปุ๊บแล้วก็ทำจมูก
ก็ทำจมูกต่อเลยค่ะ
อ๋อ
ใช่ รู้จักจากทางเอ่อเพื่อนค่ะ แล้วก็ญาติก็เคยทำตากับคุณหมอที่นี่นานแล้วค่ะสองคน
แล้วถูก
ไม่ได้หาข้อมูลที่อื่นเลยค่ะ แล้วก็อย่างจมูกเนี้ยก็ไม่ได้หาข้อมูลที่อื่นด้วยเหมือนกัน ก็คือมาที่ธีรพรเลยค่ะ
อ๋อก็คือตั้งใจจะมาทำ
ใช่ มาทำที่นี่เลยค่ะ เรารู้สึกว่าพอเรามาปรึกษาแล้วเรารู้สึกว่าที่นี่ทำให้เราแบบคุณหมอมันก็ดูแบบเออเวลาตอนปรึกษาคุณหมอก็ให้เรารู้สึกว่ามั่นใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนตอนที่ช่วงที่เราปรึกษาเราก็เลยรู้สึกว่าพอเรามีความมั่นใจแล้วเราก็ ก็ตอบตกลงที่จะทำเลย เพราะว่ามันได้ความมั่นใจจากคุณหมอด้วยอะค่ะ ก็ลองถ้าคนมีปัญหานะคะ อย่างที่บอกว่าเรามีปัญหาเรื่องชั้นตาตกกับจมูกไม่ค่อยมีตรงสันใช่ไหมคะ ลองมาปรึกษาคุณหมอที่นี่ก่อนก็ได้ค่ะ เขาก็ให้คำปรึกษาดีว่า อันไหนที่เราทำแล้วมันจะรับหน้ากับเรา ซึ่งบางคนก็อาจจะแบบเออสมมติชั้นตาตกอาจจะแบบไม่ใช่แค่กรีดตาก็ได้อะไรเงี้ยค่ะ คุณหมอเขาก็จะมีหลายวิธีที่แบบทำให้รู้สึกว่าเออหน้าเราควรทำแบบไหน แล้วก็ให้ความมั่นใจกับเราค่ะ ตอนปรึกษา พอปรึกษาปุ๊บหมอบอกว่าเอ้ยกรีดตาดีไหมทำจมูกอย่างเงี้ยแล้วก็จองคิวทำเลยค่ะ ตอนทำใช่ไหมคะก็ตอนตอนแรกรู้สึกตื่นเต้นแต่พอตอนคุณหมอทำจริงๆก็ไม่ได้น่ากลัวเลยค่ะก็รีแลกซ์คุณหมอเขาก็จะชวนคุยด้วยตอนทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไม่ได้เจ็บด้วยค่ะตอนที่ที่ทำตั้งแต่ตอนตอนฉีดยาชาเลยค่ะ
อ่าอันนี้คือตาใช่ไหม
ทั้งตาและจมูกเลยค่ะ
อ๋อ
ตอนตอนจมูกก็รู้สึกตัวตลอดค่ะแต่แต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันตั้งเจ็บตั้งแต่ฉีดยาชาเพราะว่าตอนแรกที่แบบไปลองไปถามเพื่อนเคยทำจมูกมาเพื่อนก็จะบอกว่าเฮ้ยมันจะฉีดยาชารอบจมูกเลยนะมันจะเจ็บมากเลยนะตอนฉีดยาชาอะไรเงี้ยแต่พอมาทำที่นี่เราก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันมันเจ็บขนาดนั้นค่ะจมูกใส่เป็นซิลิโคนเข้าไปค่ะอ่าเหมือนตัดเอ่อคุณหมอเขาผ่าตรงในจมูกอะค่ะมีแผลในรูจมูกแล้วก็ยัดซิลิโคนเข้าไปค่ะ
อ๋อแผลมันเล็กนิดเดียวก่อน
เล็กนิดเดียวค่ะตอนนี้เหมือนก็ไม่เห็นว่าจะมีแผลหรือจะเจ็บนะคะก็คือแต่ว่ายังทายาปกติใช่ยังใช้ชีวิตได้ปกติเลยล้างหน้าได้เหมือนเดิมเลยค่ะเอ่อพอกลับไปจากการทำใช่ไหมคะก็ใช้ชีวิตปกติเลยค่ะก็คือแต่ว่าต้องดูแลตัวเองก็คือประคบเย็นให้มันความบวมมันลดลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าต่างอย่างโชคโชคดีที่แบบทำไปแล้วแบบหน้าทั้งตาและจมูกมันไม่ได้บวมมากแต่เราก็จะดูแลด้วยการที่จะประคบให้ให้มันลดบวมไปเรื่อยๆค่ะบริการหลังการทำดีมากเลยค่ะเพราะว่าหลังจากที่ทำไปแล้วคือเอ่อทางธีรพรเขาจะมีบริการให้เรามาสามารถดูเอ่อล้างแผลแล้วก็มีเครื่องฉายแสงให้เราลดบวมได้ค่ะอันนี้ถือว่าดีมากเพราะว่าพอเรามาฉายแสงแล้วก็ประคบตรงตาจมูกเพื่อลดบวมเนี่ยค่ะก็สามารถทำให้แผลเรามันหายบวมได้ประมาณหนึ่งค่ะหลังที่เราทำอะค่ะค่าบริการก็ไม่มีเพิ่มเติมก็ประทับใจนะคะเพราะว่าตั้งแต่ตอนที่เราปรึกษาแล้วคุณหมอก็ให้ความปรึกษาดีให้ความมั่นใจกับเราตอนทำแล้วเราก็ตกลงที่จะนัดวันทำเลยตั้งแต่วันปรึกษาครั้งแรกนะคะพอทำเสร็จวันที่มาทำเนี่ยเอ่อคนที่ธีรพรดูแลดีเราดีมากเลยค่ะตั้งแต่แบบเออไม่ต้องกังวลนะไม่ต้องตื่นเต้นนะไม่ต้องกลัวนะอันนี้เราก็ทำให้เรารู้สึกว่าเออเราก็หายคลายความกังวลไปแล้วตอนก่อนที่จะผ่าทำตาแล้วก็จมูกนะคะพอหลังทำพอเรามาแบบล้างแผลอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนก็แบบให้บริการเราดีแบบว่าให้คำปรึกษาว่าเรากังวลตรงไหนจมูกเราบวมไหมตาเราบวมไปไหมทุกคนก็จะแบบทำให้เราคลายกังวลได้ค่ะมีความสุขค่ะ happy ค่ะก็รู้สึกว่าเออเห็นหน้าตัวเองเรารู้สึกเอ้ยตาเราสวยขึ้นจมูกเราก็ดูมี shape ขึ้นพอเวลาเราเราแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ไม่ต้องแบบมาเติมอะไรมากไม่ต้องกรีดตาเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ต้องใช้เทคนิคแต่งหน้าเยอะ ก็ฝากสำหรับคนที่มีปัญหาเหมือนกันแล้วกันนะคะก็คือเรื่องของเอ่อชั้นตาที่อาจจะตกนะคะหรือว่าการที่จมูกแบบไม่มีสันเต็มอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ลองให้มาปรึกษาที่คุณหมอที่ที่ธีรพรคลินิกดูนะคะก็คุณหมอมีแนวทางให้ปรึกษาหลายอย่างค่ะว่าเออหน้าเราเนี่ยเหมาะกับการทำอะไรแล้วอะไรที่มันเหมาะกับหน้าของเราอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มันก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดค่ะ ก็อยากฝากสำหรับคนที่มีปัญหาเหมือนเรานะคะอย่างเช่นหนังตาหย่อนหรือว่าการที่เราอยากจะเสริมจมูกให้มันรู้สึกว่าจมูกเราเต็มมากขึ้นมีมีสันมากขึ้นนะคะก็ให้ลองมาปรึกษาที่ธีรพรคลินิกได้เลยนะคะเพราะว่า ที่เนี่ยอย่างที่เรามาปรึกษาเนี่ยก็เราก็จะมีความมั่นใจจากอาจารย์หมอทั้งหลายที่แต่ละเออแต่ละสาขาค่ะอย่างเช่นตาอย่างเงี้ยเราก็ปรึกษาอาจารย์หมอเฉพาะตาเออเฉพาะทางที่เป็นเรื่องตานะคะแล้วก็จมูกก็เหมือนกันก็จะมีอาจารย์หมอที่เป็นเฉพาะทางเรื่องทำจมูกค่ะก็อยากให้ทุกคนลองมาที่อยากจะทำศัลยกรรมดูลองมาปรึกษาที่ธีรพรคลินิกดูค่ะ